เห็นไหม มันมาขนาดนี้ แล้วมันก็มาตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นสองตัวเนี่ยเห็นไหมมันมาข้างหน้าเห็นไหมฉันก็หลบ อะไรหรอหมา โอ้โหแล้วดูมันปล่อยหมามาที่เนี่ยทะเลาะกับชาวบ้านแล้วมันชอบปล่อยหมามา เออมันชอบปล่อยหมามากัด
คือว่าใครไม่พอใจเดี๋ยวกูปล่อยหมาไปจัดการ
อืม
อ่า ก็มีร็อตไวเลอร์ของเพื่อนบ้านเขาได้ขึ้นมาที่ร้านค้า สร้างความตกใจแล้วก็หวาดกลัวให้กับเจ้าของบ้านแล้วก็ลูกค้าด้วยผมก็มันผมก็พูดถึงเจ้าของหมาบอกว่าเรียกชื่อเจ้าของหมา หมาสามตัวเนี้ยร็อตไวเลอร์ก็ได้ลงออกไปจากร้านค้าแล้วก็ไปกัดไปกัดเพื่อนบ้านอีกรายหนึ่งสองตัวเลยขย้ำ
เป็นไงบ้างครับ
ก็บาดเจ็บบาดเจ็บเยอะอยู่ฮะ
แล้วเข้ามาที่ร้านเนี่ยมันกัดลูกค้าเราไหม
ตอนนี้ไม่กัดเพราะว่า ผมเรียกชื่อมันอยู่เพราะว่าพอจะคุ้นเคยกับเจ้าของหมา
อืม
ก็บ่อยนะครับเขาปล่อยบ่อยเลยเพราะว่าเหมือนกับเขาจะ กินเหล้าเมาสุราแล้วก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้วเขาก็จะปล่อยหมามาขู่ก็ปกติถ้าเขาไม่เมาก็คุยกับเขาอยู่นะ
ได้คุยว่าเตือนว่าเรื่องหมาเขา
ก็คุยก็เคยเคยเตือนเขาอยู่แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาเหมือนก็เขาจะหลุดจะหลอนเรื่องเรื่องเขาเสพหรืออะไรผมไม่รู้นะเพราะเราไปปักปั๊มเขาไม่ได้แล้วก็ก็การมีการโต้เถียงกันโจทย์เขาหลายๆคนก็เลยมาเมื่อคืนนี้ก็เกือบร้อยคนอ่ะ
อืม
อ่าเขาไม่ออกจากบ้านมีเขาบอกว่าตาตำรวจคนไหนเขาก็เหมือนเขาข่มขู่อ่ะให้ให้ ให้เพื่อนบ้านเนี่ยไปแจ้งความเลยเขาไม่กลัวเขาใหญ่เขาบอกงี้ตำรวจนายไหนมาแล้วเดี๋ยวเขาจะอ่าสั่งย้ายเขาบอกงี้ อ่าเขาบอกเขาเขาใหญ่มากเขาจะสั่งสั่งย้าย
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่ชดใช้ค่าเสียหายเขาคือเขาไม่ออกมารับผิดชอบไงให้เราฟ้องเอาเอง
อันนี้คือโดนลุม
ใช่
นี่โดนลุมกี่ตัว
สองตัว
โดนที่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
หน้าบ้าน
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ป้า
บริเวณร้านค้า
ป้า ป้าไปเดินไปซื้อของ แต่เราก็ไม่ได้ตีไม่ได้เอ็ดไม่ได้ แล้วเย็บไปกี่เข็มอะ
กี่เข็มเขาไม่ได้เย็บมั้ง ไม่ได้เย็บเขาไม่เย็บให้หมากัด
ก็ทำแผลอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มันกระโดดพอเดินเข้าไปในร้านมันกระโดดกัดเราเลย
อ๋อกระโดดกัดเลย
อืม
และตรงนี้หลังจากถูกกัดแล้วเจ้าของเขามาออกมารับผิดชอบ
ไม่มาไม่ยอมช่วย
แล้วเขารู้ไหมว่าหมาเขามากัดป้าเนี่ย
รู้รู้เลยแหละท้าทายด้วย
เขารู้
ท้าทายด้วยท้าทายให้แจ้งความด้วย
อืม อ๋อและ
ให้ฟ้องร้องด้วย
และนี่ป้าก็ไปดำเนินการแจ้งความแล้ว
ตอนนี้เขาจะเรียกมาไกล่เกลี่ยก่อนครับแต่ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้จริงๆเขาก็จะออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง
อ๋อ อืม
ครั้งที่หนึ่งไม่มาครั้งที่สองครั้งที่สองไม่มาครั้งที่สามก็ออกหมายจับเลย
ครับ
ครับทางตำรวจว่าอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคือตอนนี้คือต้องต้องคุยกันก่อนว่าแต่ผมผมผมให้อ่า อ่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นคน ประสานงานให้เรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้ว
อ๋อ
คือท่านจะประสานงานยังไงก็เดี๋ยวตามกระบวนการของท่านแต่เขาก็บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงก็ตาหมาต้องออกจากพื้นที่แน่นอน
อืม
ครับแต่เดี๋ยวเขาจะประสานงานให้อีกทีกับสาธารณสุข
ครับ
ครับ